วันไหนเป็นวันที่หมุนเงิน การจ่ายเงินเดือนข้าราชการตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการเผยแพร่แล้ว ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับวันที่จ่ายเงินบำนาญข้าราชการ เงินเดือนทหาร และเงินเดือนลูกจ้างตามที่กรมบัญชีกลางกำหนดไว้ด้วยกัน การจ่ายเงินเดือนข้าราชการและลูกจ้างทั่วประเทศ วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาที กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง ได้ประกาศกำหนดการจ่ายเงินเดือนข้าราชการรวม ถึงเงินบำนาญข้าราชการ เงินทหาร และเงินเข้าค่าจ้างลูกจ้างสำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว วันที่จ่ายเงินเดือนข้าราชการ การจ่ายเงินเดือนข้าราชการในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีการจ่ายในสองรอบ ดังนี้ รอบที่หนึ่ง วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่สอง วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นโยบายการจ่ายเงินเดือนสองรอบต่อเดือน นโยบายนี้เริ่มใช้ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ข้าราชการมีอิสระในการจัดการเงิน และเลือกรับเงินเดือนในสองรอบต่อเดือน ซึ่งผู้มีสิทธิ์สามารถแจ้งความประสงค์ได้ปีละหนึ่งครั้งในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า ธันวาคมของทุกปีที่ส่วนราชการที่สังกัด การจ่ายเงินบำนาญข้าราชการรายเดือน สำหรับผู้สูงอายุและอดีตข้าราชการที่เกษียณอายุแล้ว การจ่ายเงินบำนาญรายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การจ่ายเงินเดือนทหารกองประจำการ เงินเดือนทหารรอบเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะโอนเข้าในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนเงินเดือนรอบตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังไม่ได้รับการโอนและกำหนดวันโอนเป็นวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่คนอาจพลาดไป นโยบายการจ่ายเงินเดือนสองรอบต่อเดือนนี้ เป็นการพยายามให้ข้าราชการมีอิสระมากขึ้น ในการจัดการเงินแต่บางคนคิดว่าอาจทำให้การจัดการเงินเป็นไปอย่างยุ่งยากขึ้น และอาจสร้างความสับสนให้กับผู้ที่ไม่คุ้นเคยคุณคิดอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นเลย